สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่างต๋อยบ้านดอนทุกท่านนะครับ นานๆมาทีนะครับ วันนี้ จะพามาดู แก้อาการสตาร์ทแล้ววืดนะครับ สตาร์ทแล้วเวลาสตาร์ทลงแล้วมันไม่เกาะนะครับ มันลงแบบหนืดๆนะครับ คือคันนี้ เปลี่ยนลูกปืนสตาร์ทแล้วนะลูกปืน one way นะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยันลงก็ยังวืด ปัญหาคือชุดนี้นะครับ เป็นที่ชุดคาร์ดนี่นะครับ คาร์ดไม่หมดนะครับ แต่ตัวนี้สึกนะครับ หน้าตัวนี้สึกเป็นร่องเลยนะครับสองด้านเลยนะครับ ตัวนี้เขาเจียออกด้วย มันน่าจะสึกมากแล้วเขาก็เจียออกนะครับ ให้มันเรียบ แต่ตัวนี้ยังเป็นร่องอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ นี่คือของเดิมนะครับ นี่นะ ก็15 มิลกว่านะครับ 15.8 นะครับ นี่คือบีบเข้าสุดแล้วนะ สปริงหนีบเข้าสุดแล้วได้ 15.8 เรามาดูความหนาของแผ่นเหล็กแล้วก็แผ่นคานนะครับ เอาแบบคร่าวๆเนาะ ตัวนี้หนาอยู่ที่ประมาณ15นะครับ แต่ตัวนั้นห่างอยู่ที่ 15.8 นะครับ นี่ของใหม่ครับ เรามาดูความห่างของของใหม่นะครับ ไม่ถึง14เลยนะครับ
น่าตายมาก
น่าจะ13 13.5 นะครับ13 ครึ่งนะครับ ก็ช่องนี้แคบแต่คาร์ดมันหนากว่ายังไงมันก็หนีบอยู่นะครับ สปริงก็หนีบอยู่แล้วแต่ตัวนี้มันสึกหมดแล้วนะครับ มันห่างแล้วครับ คาร์ดไม่จับแล้วครับ ลื่นนะครับ ก็
โอ้ยแดดส่อง
ของใครที่เป็นอยู่ก็ลองดูตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ คือบางทีมันก็ไม่ได้เป็นที่ลูกปืนวันเวนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ